เคยรู้กันหรือเปล่าครับว่าคนหนึ่งคนสร้างขยะคนละ1กิโลกรัมต่อวัน คนไทยกว่า 60 ล้านคนสร้างขยะขึ้นมาวันละกว่า 60 ล้านกิโลกรัม เดือนละกว่า 1,800 ล้านกิโลกรัม ปีละกว่า 21,900 ล้านกิโลกรัมเลยทีเดียว และใน 1 กิโลกรัมนั้น หากนำมารีไซเคิลจะสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ประมาณ 8 บาท ลองคำนวณกันเล่นๆดูสิครับว่าใน 1 ปีขยะที่ว่านี้เราได้มากเท่าไหร่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมซันนี่สุวรรณเมธานนท์ครับผม
แล้วผมเปิร์สุวิกรมอมรนันท์ครับผม
ที่นี่รายการหนึ่งวันเดียวกันนะครับรายการที่พาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องราวที่คุณเคยเห็นในมุมที่คุณไม่เคยรู้ครับผม
แล้ววันนี้ครับเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ภูเขาไฟฟูจิยาม่า
ไม่ใช่แล้ว
ในแบบของขยะนะฮะพูดเล่นนะฮะนี่เป็นภูเขาขยะครับผมวันนี้ครับขยะเนี่ยมันสามารถทำเงินมหาศาลให้กับเราได้ด้วยนะครับ
ครับ ครับผมนอกจากนั้นเราจะพาไปพบกับด็อกเตอร์ขยะด้วยนะครับเอาสิคนอะไรชื่อด็อกเตอร์ขยะถ้าอยากรู้ก็ต้องติดตามหนึ่งวันเดียวกันวันนี้ครับผม
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าที่นี่เป็นขุมทรัพย์
โอ้ที่นี่เป็นที่เก็บทองคำ
ผมเดินมากับพี่ซันนี่เจอภูเขามหึมาเลยฮะ
ครับ
อันนั้นภูเขาเศษเหล็กที่เขาปรับสภาพไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เพื่อ
ภูเขากองนี้นะครับ100 กว่าล้าน
โอ้
100 กว่าล้าน
100 กว่าล้านครับ
จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือนี่คือ ทำอะไรกันครับเนี่ยตรงนี้
ตรงนี้เนี่ยคือจุดรับซื้อแต่ก่อนเขาจะชั่งขายเนี่ยเขาต้องมีการมาดูก่อนนะว่าวันนี้หั่งเช้งมันเป็นยังไง
หางเช้งคืออะไรครับ
ยังไงฮะ
หั่งเช้งคือราคา
อ๋อ นี่
เนี่ยราคา
ราคาขยะรีไซเคิลวันนี้
วันนี้เลย
นี่ระหว่างยืนดูนี่นะไม่กระพริบตานะอาจจะเปลี่ยนแปลงราคาได้อีกนะ
โอ้โหอย่างนี้เลยฮะ
อ๋อ
เหมือนทองเหมือนหุ้นอย่างนั้นเลยทีเดียว
นี่นะ ครับผม
อยู่ดีดรมาเริ่มรู้จักเกี่ยวกับการนำขยะให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมาได้ยังไงครับ
ตอนนั้นทำมาหลายอาชีพแล้วมันหมดหวังสิ้นหวังไปนอนไปนั่ง ที่โบสถ์หลวงพ่อพุทธชินราชไปกราบขอพรหลวงพ่อกราบเสร็จเรียบร้อยออกมาหน้าวิหารเนี่ยนะเจอป้าแก่ๆคนหนึ่งขี่สามล้อแดงมามีขวดมาขายมีขวดมาขายอย่างเงี้ยก็ไปดูในรถป้าเนี่ยมีขวดมีเศษกระดาษมีพลาสติกอะไรต่างๆเสร็จแล้วก็ถามป้าว่าป้านี่ป้าเอาไปไหนเนี่ยป้าเก็บมาทำไมเนี่ยของพวกนี้มันเป็นขยะทั้งนั้นเนี่ยนะป้าก็บอกว่าไอ้หนูเอ้ยเอ็งไม่รู้หรือไงหมดเนี่ยขายได้200 บาทโอ้โห มันก้องกังวานกึกก้องในหูเลยทีเดียว ขนาดแค่นี้นะแค่รถสำล้อเล็กๆนะหมดนี่200 บาทไล่กองใหญ่ๆที่เราเคยเห็นเยอะๆเรามันจะขนาดไหน ทดลองไปเก็บอย่างที่ป้าได้ทดลองเก็บตอนนั้นเรามีปิกอัพเก่าๆคันหนึ่งทองคำสมัยนั้นบาทละ400อ่ะ
ครับ
เก็บขายเรียบร้อยหักค่าน้ำมันแล้วเนี่ยมันได้กำไร400 บาท ปีหนึ่งมี365 วันก็ทำมันหมด365 วันเลยเทศกาลสงกรานต์อะไรต่างๆของยิ่งมากใหญ่ ดูแยกกระดาษก่อนไหม
ได้ครับ
อย่างนี้เลยจะมีราคากิโลหนึ่งประมาณบาท50 สตางค์แต่ถ้าเพียงแต่เราเข้าใจนะเราจะมาแยกมันออกเนี่ยอันนี้ออกมาอย่างนี้ อันนี้ออกมาอย่างนี้เนี่ยจากบาท50 ตังค์จะกลายเป็น5 บาทเลยทีเดียวเนี่ย
ครับผม
อ๋อ
นี่ลูกค้าของบริษัทเรานี่คืออะไรครับผม
ก็เป็นกลุ่มผู้ผลิตกระดาษรายใหญ่มีทั้งส่งออกมีทั้งขายในประเทศแล้วแต่ตลาดใช่
อ๋อ คือส่งออกขยะเขาก็ไปใช้อ๋อ
ต้องไปใช้ประโยชน์เป็นวัตถุดิบนะครับ
โอ้โห
ครับผม
ภูเขาลูกนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ครับ
รวม กล่อง
ค่าประมาณ4 ล้านบาท
4 ล้านบาท
4 ล้านบาทครับอันนี้นะเป็นวัสดุรีไซเคิลที่มีมากที่สุดทุกห้างสรรพสินค้าทั่วไทยอย่างนี้นะเขาต้องแกะกล่องออกซึ่งจะเอาของข้างในกล่องเนี่ยไปเรียงในชั้นต่างๆนาทีที่แกะกล่องออกนี่มาเป็นสินค้าเราแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บทุกวัน24 ชั่วโมง
ดรใช้เวลาวิจัยกว่าจะหาแต่ละอย่างสามารถไปขายอย่างนู้นนี่อย่างนี้ได้นานแค่ไหน
ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับไม่นาน35 ปีบางครั้งลองผิด10 ครั้งก็ลองพบทางถูกครั้งหนึ่งบางครั้งลองผิด100 ครั้งพบทางถูกครั้งหนึ่ง
แล้วสมัยนั้นที่เก็บอย่างเงี้ยที่บ้านเขาว่าอะไรบ้างไหมครับพูดว่าอะไรฮะ
ตอนที่เก็บที่บ้านนี่นะแม่คุณเอ้ย เตี่ยกับแม่เนี่ยนะตัดพ่อตัดลูก3 ปีเต็ม
โอ้
หาว่าเราไม่ปกติพี่น้องทุกคนเนี่ยเขาเรียนหนังสือเขาทำงานทำการสะอาดสะอาดกันหมดเองคิดปกติหรือเปล่า บอกเตี่ยผมก็ไม่ปกติครับปกติเหมือนกันเขาเรียกว่าแข่งขันสูงไอ้ไม่ปกติอย่างเราเนี่ยเขาเรียกว่าแข่งขันน้อยเตี่ยไม่เข้าใจไม่เป็นไรอีกสักวันหนึ่ง จะพิสูจน์ให้เตี่ยกับแม่ได้รู้ว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพมหัศจรรย์ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติและสังคมโลกด้วย สักวันหนึ่งเราจะเป็นเจ้าของบริษัท ค้าขยะที่ใหญ่ที่สุดของโลก
ครับผมอันนี้มีเป็นซีดีเลยฮะ
อันนี้อยู่ในหมวดของพลาสติก PC อันนี้เนี่ยเขาจะไปบดแล้วก็ไปฉีดออกมาทำเป็นกระจกกันกระสุนทำเป็นหลังคาสนามบินสุวรรณภูมิ
รีไซเคิล ครับผม ครับ
เพื่อป้องกันปืนกลอากาศยิงลงมาเนี่ยผู้โดยสารแล้วก็ปลอดภัย
ใครอยากทำอะไรหุ้มเกาะก็เอาซีดีมาแขวนเต็มตัวนะ อย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
ไม่ใช่ต้องทำก่อน
อย่างนี้ไม่ได้ ต้องเอาไป
ต้องทำก่อนเรื่องนี้ที่บ้านเนี่ยไม่มีขอได้ไหม
ผ่าน
นี่คือเมืองบ่อน้ำมันเลยนะ
ทำไมฮะ
โอ้ยอันนี้นะ เนี่ยนะสดชื่นที่สุดเลยเงินมันโปรยลงมาอย่างเงี้ยนะเนี่ยเห็นไหม ไอ้กากมะพร้าวเนี่ยนะเขาไปสกัดน้ำมันทำไบโอดีเซล
ครับ
ใน1 เดือนเนี่ยเราซื้อได้เดือนหนึ่ง600,000 กว่าบาทเฉพาะกากมะพร้าวที่นี่นะ
ครับ นี่ที่เราซื้อนะ
ใช่ครับ
ยังไม่รวมที่เราขาย
ยังไม่เกี่ยวกับที่เราขายนะ แร่เหล็กเมืองไทยนี่ไม่หลงเหลืออยู่แล้ว
หมดแล้วเหรอครับ
แร่เหล็กเราหมดแล้วเราต้องใช้เศษเหล็กเนี่ยเป็นทรัพยากรหมุนเวียน ดูนะว่าตะปู
ครับ
แค่ตะปูเนี่ยมันมีวิญญาณกับเรายังไงตะปูอันนี้เนี่ยมาจากตะปูตอกลงฝาศพเวลาตายต้องเอาไปใส่ลังไม้ยาวๆถูกไหมเอาตะปูเนี่ยตอกปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลังจากเผาเรียบร้อยแล้วรุ่งเช้าเนี่ยสับปะเลอจะเก็บเศษตะปูมาขายเราตะปูทั่วทุกสารทิศเก็บรวบรวมจากวัดเนี่ยสู่สาขาวงพาณิชย์เดินทางไปที่โรงหลอมเพื่อหลอมให้เป็นเหล็กเส้นข้ออ้อยเส้นโตๆใช้สร้างทางด่วนให้เราได้ขับรถใช้ประโยชน์อย่างเงี้ย
ครับ ครับ ก่อสร้าง อ๋อ
บางครั้งรถต้องไปชนกับจุดนั้นบางทีเนี่ยวิญญาณของตะปูผีสิงอาจจะอยู่จุดนั้นก็ได้
อ้าว
อย่างนี้
ครับผม
เห็นไหม มันวนไปเวียนมาในสิ่งเหล่านี้
เราควรห่วงใยเกี่ยวกับอนาคตเพราะเราต้องใช้ชีวิตที่เหลือของเราในอนาคตชาว F Catering
ตอนที่มาเริ่มต้นตั้งต้นที่พิษณุโลกเนี่ยครับ ชาวบ้านให้ความสนใจยังไงบ้างฮะ
ชาวบ้านแรกๆก็ไม่ค่อยให้ความสนใจเรื่องขยะเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของเราแต่เพียงผู้เดียวจะมีแต่ภาคเอกชนอย่างเรารับซื้อขยะหรือเก็บขยะคนเดียวนี่หาได้ไหมภาคประชาชนเนี่ยเขาต้องสนใจในการคัดแยกขยะด้วยต่อมาภายหลังเนี่ยคำว่าโลกร้อนเริ่มเกิดขึ้นมากระแสเริ่มเข้าไปอยู่ยังโรงเรียนต่างๆแล้วนะ
ครับ
ครับ
เด็กนักเรียนเริ่มเรียนรู้คำว่ารีไซเคิลโลกของทรัพยากรหมุนเวียนรู้ไหมวิชาขยะวิทยาเนี่ยมันเป็นวิชากินที่ไม่ใช่วิชาการทำความเข้าใจง่ายๆคุณมาฝึกดูสิมาฝึกแยกขยะดูและของอย่างเงี้ยถ้าจัดอย่างนี้เอาไปขายอย่างนี้ได้เงินอย่างนี้นะคุณขอทานได้วันละ100 กว่าบาทคุณเก็บขยะขายวันละ300-400 ถึง 500แล้วกันสอนวิธีหาช่องทางทำกินให้เขาสำเร็จเขาก็เป็นคนดีได้ในสังคมเขาไม่ต้องเล่ร่อนขอทาน